ส่วนบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ศาลจังหวัดสุโขทัย ภูมิใจเสนอตอน การคุ้มครองสิทธิของผู้ต้องหาในคดีอาญา คำว่าผู้ต้องหาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตราสองอนุสองหมายถึง บุคคลผู้ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิด แต่ยังไม่ได้ถูกฟ้องต่อศาล จากความหมายดังกล่าว ผู้ต้องหาจึงเป็นเพียงผู้ต้องสงสัยว่าได้กระทำความผิดเท่านั้น โดยเมื่อท่านตกเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญาและถูกนำตัวมาศาลเพื่อยื่นคำร้องขอหมายขัง ท่านจะมีสิทธิตามกฎหมาย ดังนี้ หนึ่ง มีสิทธิได้รับการสอบสวนด้วยความรวดเร็ว ต่อเนื่อง และเป็นธรรม สอง มีสิทธิตรวจและได้รับสำเนาคำร้องผัดฟ้องหรือฝากขัง สาม ระยะเวลาควบคุมผู้ต้องหาในชั้นผัดฟ้องหรือฝากขัง คดีมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือที่เรียกว่าคดีแขวง การขอผัดฟ้องและขอให้ขังผู้ต้องหา ศาลมีอำนาจอนุญาตให้ผัดฟ้องและขังผู้ต้องหาคราวละไม่เกิน หก วัน แต่ต้องไม่เกิน สาม คราว เว้นแต่มีเหตุจำเป็น ศาลมีอำนาจอนุญาตให้ผัดฟ้องและขังผู้ต้องหาได้อีกคราวละไม่เกิน หก วัน แต่ต้องไม่เกิน สอง คราว คดีที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน สาม ปี แต่ไม่ถึง สิบ ปี หรือปรับเกินกว่า หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หรือที่เรียกว่าคดีจังหวัด ศาลมีอำนาจสั่งขังหลายครั้งติดติดกันได้ แต่ครั้งหนึ่งต้องไม่เกิน สิบสอง วัน และรวมกันไม่เกิน สี่สิบแปด วัน แต่หากคดีมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป จะมีโทษปรับด้วยหรือไม่ก็ตาม ศาลมีอำนาจสั่งขังหลายครั้งติดติดกันได้ แต่ครั้งหนึ่งต้องไม่เกิน สิบสอง วัน และรวมกันต้องไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน สี่ มีสิทธิ์แต่งทนายความเพื่อแถลงข้อคัดค้านและซักถามพยานในการไต่สวนคำร้องขอหมายขัง หากไม่มีทนายความ ผู้ต้องหามีสิทธิ์ร้องขอให้ศาลตั้งทนายความให้ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ห้า มีสิทธิ์ร้องขอให้ปล่อยชั่วคราวในชั้นสอบสวน โดยผู้ต้องหาไม่จำต้องยื่นหลักประกันมาพร้อมคำร้อง หก มีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์คำสั่งศาลที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว เจ็ด มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว และคำร้องอุทธรณ์คำสั่งศาลที่ไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราว ได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที โดยไม่เว้นวันหยุดราชการ หากท่านมีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ส่วนบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ ศาลจังหวัดสุโขทัย หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า ห้า หก ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า ถึง สองเก้า